เสียงชื่นชมและความตื่นเต้นในโลกโซเชียลพุ่งทะลุเพดานอีกครั้งสำหรับบอสบิ๊กผู้บริหารหนุ่มวัยกระเตาะแต่ใจใหญ่ ที่ล่าสุดโพสต์คลิปวิดีโอซ้อมใหญ่ของวงโตเกียวมิวสิกรอบสื่อ พร้อมข้อความชวนติดตาม ซ้อมใหญ่ครับ นี่คือ ห้าเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แปด ตุลาคมของจริง เพียงแค่โพสต์สั้นๆ แต่กลับทำให้โลกออนไลน์และแฟนคลับแตกตื่น ตลอดจนเพื่อนร่วมวงการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างล้นหลาม ปังๆ นะครับน้องชาย ที่สุดโตเกียวมิวสิกแค่โชว์รอบสื่อก็ขนลุกแล้ว ยินดีกับทุกๆการเติบโตของบอสนะคะ ดีมากๆ ดีแบบที่สุด หลายคนต่างชื่นชมความสามารถของบอสบิ๊กที่อายุยังน้อย แต่สามารถคิดใหญ่ทำได้เต็มที่และกล้าเสี่ยง คนละเบอร์กับคนบางคนจริงๆ ไม่น่าเชื่อในสายตาเลยว่านี่คือวงโตเกียวมิวสิกอะไรจะอลังการขนาดนี้ เริ่มจากไม่กี่คน ตอนนี้ล้นเวทีแล้วสุดยอดจริงๆ บรรยากาศ backstage และการซ้อมใหญ่ แฟนๆ ที่ได้ชมคลิปพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แม้เป็นเพียงร้อยละห้าของโชว์เต็ม แต่ความอลังการก็ทำเอาขนลุก ดูในกลุ่มปิดคือดีมาก ดนตรี แดนเซอร์ ลงตัวสุด เป๊ะทุกตรง ยิ่งใหญ่อลังการมาก ครบจบที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกชั่วโมงนี้ ต้องยกให้สุดยอดจริงๆ ยอมยอม ภายใน backstage ทีมงานและบอสบิ๊กเตรียมทุกอย่างอย่างละเอียด ตั้งแต่การจัดเวที แสง สี เสียง การซ้อมแดนเซอร์ ไปจนถึงการซ้อมดนตรีจริง ทุกองค์ประกอบถูกลงตัวและสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์ แค่โชว์รอบสื่อก็ขนลุกแล้ว ยินดีกับทุกๆการเติบโตของบอสนะคะ ดีมากๆ ดีแบบที่สุด แฟนคลับหลายคนยังชื่นชมถึงการลงทุนหลายล้านบาทของบอสบิ๊กและทีมงาน สุดยอดมากๆเลยค่ะ บอส อลังการมาก สวยงามมากค่ะ สุดยอดสวยงามมากๆครับ เฮงเฮงปังปังๆ ครับน้องบิ๊ก ขนลุกเลยบอส สุดยอดไปเลย คนอะไรเก่งมาก อายุแค่นี้ทำได้เท่านี้ สุดยอดมาก ขนาด ห้าเปอร์เซ็นต์นี่ถูกใจมากเลย เป็นอะไรที่จะทำให้น่าติดตามตลอดไป นี่ไม่ใช่เพียงโชว์ แต่เป็นการสร้างประสบการณ์ให้แฟนๆ แบบเต็มรูปแบบ ทั้งแสง สี เสียง ดนตรี การแสดงและการโต้ตอบกับแฟนๆ พวกแม่ๆ เตรียมตัวให้พร้อมนะจ๊ะ มาจอยกันที่หน้าเวทีนะจ๊ะ บอสบิ๊กและทีมงานพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แม้จะเริ่มจากวงเล็ก แต่ด้วยความคิดสร้างสรรค์ ความมุ่งมั่น และการวางแผนอย่างมืออาชีพ สามารถก้าวสู่เวทีใหญ่ได้อย่างอลังการ เก่ง การพัฒนาก้าวกระโดดมากแค่ปีเดียว ขอชื่นชมบอสบิ๊กและทีมงานทุกท่านค่ะ ไม่น่าเชื่อ เริ่มจากไม่กี่คน ตอนนี้ล้นเวทีแล้ว สุดยอดจริง ๆ แฟนๆ ยังแสดงความตื่นเต้นถึงการซ้อมและบรรยากาศจริง สุดยอด สวยมาก อลังการมาก สิบ เต็ม หนึ่งร้อย แม้เพียงโชว์รอบสื่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ของเต็มร้อย ก็สามารถสร้างความประทับใจและเรียกเสียงฮือฮาในโลกออนไลน์ได้อย่างล้นหลาม การซ้อมรอบสื่อคือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ของโชว์เต็ม แต่เห็นแล้วต้องขนลุก ทุกอย่างลงตัวหมด แฟนๆ ต้องไม่พลาดจริงๆ แฟนๆ พร้อมรอวันที่ แปด ตุลาคมอย่างใจจดใจจ่อ โดยบอสบิ๊กและทีมงานสัญญาว่า โชว์เต็มร้อยจะยิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิมหลายเท่า รอลุ้น รอชมวันที่ แปด ไปพร้อมๆ กันนะคะ บอกเลยโตเกียวมิวสิกจะอลังการขนาดไหน นี่คือ ปรากฏการณ์ใหม่ของวงการเพลงไทย ที่ผสมผสานความคิดสร้างสรรค์ ความมุ่งมั่น และการสนับสนุนของแฟนคลับทำให้โตเกียวมิวสิกกลายเป็นวงที่ต้องจับตามอง บอสบิ๊กและทีมงานพิสูจน์แล้วว่า ความตั้งใจบวกการลงทุน บวกความคิดสร้างสรรค์ สามารถสร้างโชว์ที่น่าจดจำและประสบการณ์ที่จะตราตรึงใจแฟนเพลงไปอีกนาน สุดยอดไปเลย คนอะไรเก่งมาก อายุแค่นี้ทำได้เท่านี้สุดยอดมาก ขนาด ห้าเปอร์เซ็นต์นี่ถูกใจมากเลย เป็นอะไรที่จะทำให้น่าติดตามตลอดไป สำหรับแฟนเพลงและผู้สนใจเตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาสัมผัสความอลังการของโตเกียวมิวสิกแบบเต็มๆ ในวันที่ แปด ตุลาคมนี้ ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่อยู่เคียงข้างบอสบิ๊กและโตเกียวมิวสิกมาตลอดนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมกับความอลังการในวันที่ แปด ตุลาคมนี้ และอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวเพื่อความสนุกและความบันเทิงสูงสุดครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม